สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งานกาพ่นสีกาบนครับวันนี้เป็นยี่ห้อ PITA รุ่น ดับเบิลยู เจ็ดหนึ่ง จี นะครับตอนนี้มีกระบอกสีอยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิลิตรนะครับแล้วก็ขนาดหัวกาเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า มิลนะครับแล้วก็เหมาะกับการใช้งานใช้งานพวกเฟอร์นิเจอร์ใช้งานพวกฉีดเข้าตามซอกตามมุมต่างๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ สามารถปรับองศาของ ของของกาได้นะครับตัวนี้นะครับเข้ามุมต่างๆเข้าตามซอกต่างๆสามารถปรับไม่ให้สีมันหกได้ครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานตัวปืนกันนะครับฟังก์ชันแรกนะครับจะเป็น ผมเริ่มที่ตัวนี้เลยท้ายปืนนะครับตัวท้ายปืนตัวนี้จะเป็นการปรับแรงดันลมนะครับตัวนี้ผมปิดไว้ ตอนนี้ปรับปิดไว้นะครับทวนเข็มนาฬิกาทางด้านนี้นะครับตั้งปืนขึ้นทวนเข็มนาฬิกาจะปิดไว้นะครับแล้วก็ถ้าตามเข็มนาฬิกาก็จะเริ่มมีลมออกมาครับแต่ตอนนี้ผมปิดเรื่องระบบการจ่ายสีไว้นะครับตัวนี้ก็เลือกแรงดันลมที่เลือกแรงดันลมได้เนี่ยเนื่องจากว่ากาพวกนี้นะครับไปใช้กับสีหลากหลายประเภทนะครับสีแต่ละประเภทเนี่ยต้องการแรงดันลมที่ต่างกันออกไปถ้าเป็นเนื้อสีที่ใสๆต้องการแรงดันลมน้อยเราก็สามารถปรับได้นะครับ มาที่ฟังก์ชันที่สองนะครับฟังก์ชันที่สองก็จะเป็นการจ่ายสีนะครับเป็นตัวนี้ตัวนี้การจ่ายสีนะครับตอนนี้ผมหมุนตามเข็มนาฬิกาไว้สุดจะเป็นจะหยุดการจ่ายสีไว้นะครับก็จะออกแต่ลมนะครับผมจะเริ่มหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ นะครับเนื้อสีก็จะออกมานะครับนะครับ นะครับเนื้อสีก็จะออกมา เป็นละอองนะครับถ้าเราจ่ายสีน้อยลมกับสีจะผสมกันออกมาเยอะนะครับสีจะเป็นละอองที่บางแต่ถ้าต้องการสีเนื้อสีเยอะๆต้องการพ่นทีเดียวจบเลยก็ ทวนเข็มนาฬิกานะครับไปเรื่อยๆแล้วก็ดูว่าเราพอใจกับเนื้อสีตรงไหนนะครับแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับเหนือกันขึ้นมานะครับตรงนี้ ถ้าผมปรับเนี่ยปรับไปที่ตามเข็มนาฬิกาสุดเลย เนื้อสีจะออกมาเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับเห็นไหมครับเนื้อสีจะออกเป็นกลุ่มเดียวกัน แต่ถ้าผมทวนหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เนื้อสีก็จะออกมาเป็นพัดใหญ่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าต้องการใช้งานแบบไหนถ้าต้องการกลุ่มสีเช่นการ พ่นตามซอกตามมุมนะครับต้องการเนื้อสีที่เยอะหน่อยต้องการสีที่เป็นเป็นกลุ่มแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาให้สุดสีจะออกเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับตัวปืนตัวนี้ ปากปืนนะครับตัวนี้จะพ่นเป็นพัดอย่างเดียวนะครับเป็นพัดเห็นไหมครับเป็นพัดถ้าเราปรับเป็นพัดแล้วเนี่ยเราต้องการ พ่นซ้ายขวาแล้วก็ปรับเป็นพัดทางด้านแนวตั้งนะครับแต่ถ้าเราต้องการพ่นขึ้นลงแล้วก็ปรับให้มันเป็นพัดในด้านแนวนอนนะครับแล้วก็ถ้าเราต้องการจะพ่นเป็นมุมเฉียงอะไรเราก็สามารถปรับได้เพราะตัวหัวเนี่ยปรับได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ ครับกาพ่นสี PITA รุ่น ดับเบิลยู เจ็ดหนึ่ง จี กาบนนะครับเป็นกาพ่นสีที่ครอบคลุมการใช้งานไม่ว่าจะเป็น ดี ไอ วาย หรือเป็นช่างที่ต้องการพ่นตามซอกตามมุมนะครับผมเป็นอีกหนึ่งกาครับที่ผมแนะนำให้เลือกใช้ครับ
ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามดูล็อก Channel นะครับ